ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะทีมงานมหาเฮงสวัสดีแฟนเพจเก้าเก้าบาวอีสาน เพจเจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ มาแบบด่วนๆพี่น้องมาแบบด่วนๆเป็นแนวทางเด็ดๆฝากตอน ก่อนอ่าสลากกินแบ่งสิออกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้มีโชคมีหมานำกัน เด้อค่ะเด้อนะ คลิปนี้เป็นแนวทางของพระอาจารย์รัฐธรรมนูญ เพิ่นฝากเข้ามาให้ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮาผู้ที่ติดตาม พระอาจารย์อยู่ นะคะ แต่ว่าเออ เป็น ตัวเลขแบบมาด่วนๆพี่น้องเพิ่งเพิ่งได้มา อ่าส่งเข้ามาให้ เพราะว่าสิออกแล้วดิพี่น้องสิออกแล้วนะสลากกินแบ่งเพิ่นสิหมุนแล้ว อาจารย์ก็เลย ให้มาแล้วพี่น้อง นะ ให้พี่น้องเฮา ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขมีโอกาสมามีโอกาสหลุดนะเพิ่นให้เป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ สามตัวพระอาจารย์ให้มาหางเดียว นะให้มาหางเดียว เพราะว่าเน้นสุดๆเลยพี่น้อง นี่ลายมือเพิ่นพี่น้องนี่เห็นบ่ อาจจะบ่เห็นเนาะแต่ว่าเด้ นี่เดี๋ยวพี่เจ็บจะเขียนให้นี่พี่น้อง ลายมือพระอาจารย์ นะ แท้เลยพี่น้องเด้อ <laughs> เอาวันนี้ก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานมหาเฮงเนาะค่ะเนาะ เพื่อหาแนวทางเด็ดๆฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮา นะ กะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะมีโอกาสมาเบิดสุดตัวพี่น้อง ขึ้นอยู่กับว่า เอฟ ซี เพิ่นสิมัก ชุดแนวทางของไผหรือว่าตามไผอยู่ นะคะอันนี้คลิปนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นก็ คัดให้ที่สุดแล้วนะเหลือจับคู่ชุดแค่สี่หาง สี่ชุดนะคะสำหรับชุดจับคู่แล้วก็สามตัวหางเดียว ให้พี่น้องเด้อ นะฝากตอน เอฟ ซี ตอนค่ำๆแรงๆก่อนที่สิมีเฮนำกัน นะ เพิ่งส่งมาให้พี่น้องเพิ่งฝากเขามานะ ปากกาแอดมินเจี๊ยบก็จะเบิดมือแล้วพี่น้อง ขาไม่ออก <laughs> เขียนหักหลายพี่น้อง นะแนวทางวันที่สิบหกกยเด้อพี่น้องเด้อ มันชัดกว่าพี่น้อง นะ ผู้ใดฝันดีนะว่าพี่น้อง นี่คลิปนี้เป็นแนวทางของพระอาจารย์รัฐธรรมนูญนะคะ อืมผู้ใดที่ติดตามอยู่ ทางช่องผู้ใดเดินทางไปเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์ส่งมาให้แล้ว อย่าง เอฟ ซี เฮาผู้ที่ติดตามเพิ่นอยู่อ่า แต่แนวทาง เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกัน นะคะเพิ่นก็เลยฝากเขามาให้เอา นะ สำหรับ แนวทางของพระอาจารย์ก็ วิ่งตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เขียนตัวใหญ่ๆหลายท่านหลายคนก็สายตาบ่ดีวิ่งสามกับสี่ แอดมินเจี๊ยบกับบ่ใครเห็นด้วยกันพี่น้อง เขียนผิดๆถือๆคือกันเด้บ่แม่นว่าแต่ เอฟ ซี ดิ เอฟ ซี ว่าเจ้าเขียน อัน โตน้อยแท้ว่าซั่นข้อยก็บ่เห็นคือกันพี่น้อง <laughs> บางที่ปากกากับเมิดมืออีกกับบ่เห็นอีก นะคะ เอาตัววิ่งมีสามกับสี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นออกแล้วจังค่อยโอ้แอดมินเจี๊ยบ สามตัวเม็ดเดียวสามตัวหางเดียวพี่น้อง อืม สิมักน้ำเพิ่นบ่ นะ อืม พระอาจารย์ให้มา นี่พี่น้อง สามตัวหางเดียว แปดหกสอง อืม สิกลับหัวบ่พี่น้อง แปดหกสอง เอา เห็นบ่พี่น้อง อืมจับคู่ จับคู่พระอาจารย์ให้มาสี่คู่สี่หาง สี่คู่สี่หางเน้นเน้นเลยพี่น้องนะเน้นเน้นเลยใครเห็นคลิปนี้ให้เฮงเฮงปังปัง นะ ใครเห็นคลิปนี้ให้เฮงปังปัง เพราะว่า เพิ่งได้มาทางช่องก็เพิ่งได้มาคือกัน <laughs> ก็เลยเอามาฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ ใครที่รับชมทางเพจ Facebook นะ ขอบพระคุณหลายๆเลยพี่น้องเนอะ เพิ่งจะทำได้เมื่อกี้มันหอดเดือนนะพี่น้องนะสำหรับเพจ Facebook <laughs> ก็เปิดมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีเวลาทำ อ่าเพิ่งหันมาเฮ็ดบางช่วงอันคลิปเรียวมันดังๆนี่แหละกำลังฮอต <laughs> แปดหกสองเอาสามสอง สามสองนะคะจับคู่ สาม สี่ อืม อืม สี่สอง สี่สี่ สี่สอง สี่สี่ สี่คู่สี่หางสี่หางอันตรายก็ว่าได้ผู้ใดที่ติดตามอยู่ที่ติดตามพระอาจารย์นะ เพิ่นที่ติดตามเพิ่นแล้วก็เอ๊ะแอดมินเจี๊ยบบ่เห็นตามแนวทางอ่า ปู่ชีปะขาวเนี่ยพระอาจารย์รัฐธรรมนูญแน่เนาะค่ะเนาะนี่แหละพี่น้อง ไปมาแล้ว เพื่อมีโชคมีลาภร่วมกันอ่ะนะคะ เห็นบ่พี่น้องนี่ อืม อืมสามตัวหางเดียว เด่นเด่น นี่ สามสอง สามสี่ สี่สอง ปากกาเขาเบิดมือแล้วพี่น้องเลย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆปากกาเขาเบิดมือแล้ว <laughs> เมื่อเมื่อนั้นเมื่อนั้นปากกาน้ำเงินเบิด วันนี้ปากกาแดงหมดละเอ้า ไม่เป็นยังหรอกพี่น้องเห็นอยู่ ชัดอยู่อ๋อเด่นสี่คู่สี่หางนี่แหละพระอาจารย์ว่า วันนี้นี่ถ้าตัววิ่งมานำกันนี่พี่น้องหรือว่าตัววิ่งจะมาด้วยกัน วิ่งสามกับสี่นี่ไหม นี่ไหมเอาเห็นบ่บานนี่พี่น้องชัดบ่เอาแคปภาพด้วยค่ะเด้อนะ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน นี่แหละพี่น้อง สามตัวเม็ดเดียวหางเดียว เน้นเน้น เพิ่งได้มาแล้วก็เลย มือเศร้าเลยนะพี่น้องก็เลยเออทำคลิปว่าเดี๋ยวมือเดี๋ยวสิหมุนแล้วนะคะเนาะสลากสิออกแล้วแล้ว เอฟ ซี สิ บ่เห็นแนวทางก็เลยแอดมินเจี๊ยบก็เลยฝ้าวเฮ็ดคลิปให้เอาฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮา เป็นแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางพระอาจารย์รัฐธรรมนูญ ปู่ชีปะขาวหรือพี่น้องนะ เอาคุณก็ยังคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ แปดหกสอง อ่านี่จับคู่พี่ซับนี่พี่น้อง สามสองสามสี่สี่สองสี่สี่ ชัดไหม เอาแคปภาพนะคะท้ายคลิปแล้ว ให้เฮงเฮงให้ปังปังให้รวยรวย อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจที่ติดตามทางช่องมาโดยตลอดแล้วก็ ทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆกำลังใจ ที่มีให้ทีมงานมหาเฮง ให้หาแนวทาง เอาตัวแม่นๆเอาตัว มันสิออกเด้อแอดมินเจี๊ยบแอดมินก็อยากให้ถือคือกันพี่น้องนะแต่ว่าก็พิจารณามึงเอา ให้เป็นแนวทางเท่านั้นแหละพี่น้อง นะคะเพราะว่ามีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายคลิปแล้วก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮาเฮงๆรวยๆมีเงินแสนเงินล้าน ทุกท่านทุกคนนะคะใครที่ติดตามทีมงานอยู่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ